คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ขอนำคุณผ่านประตูเวลามาค้นหาความรักด้วยกันในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรา
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักนะคะความรักความห่วงใยไม่เคยน้อยลงค่ะมีแต่จะเพิ่มมากขึ้นผ่านทางคลื่นแห่งนี้แล้วก็วิทยุเดียวกันนี้นะคะรายการด้วยรักมาพร้อมๆกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะคะผู้จัดสนับสนุนรายการแล้วก็ดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการค่ะ หลายท่านนะคะเคยผ่านประสบการณ์มากมายในชีวิต ไม่ว่าในการดำเนินชีวิตหรือหน้าที่การงาน บางท่านก็บอกว่ามันก็เป็นรสชาติของชีวิต บางคนก็บอกว่าไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ <laughs> รสชาติของชีวิตเนี่ยแต่หลายคนนะคะหลายต่อหลายคนก็มองหาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ทำให้เรามั่นใจที่สุดบางครั้งสิ่งที่เราบอกว่าใช่แล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ เหมือนกับเรื่องราวในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะคะชีวิตของเขาได้เปลี่ยนแปลงเพราะอะไร ทำไมเขาถึงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะอีกสักครู่หนึ่งเรามาคุยกันต่อนะคะเรามาทักทายกันด้วยผลงานเพลงเพลงนี้กันก่อนค่ะ
ก็รู้ดีโลกนี้หมุนไปทุกวัน แต่ฉันยังไม่เห็นว่ามีวันใดที่เปลี่ยน ไม่รู้ทำไม ที่พูดกันโลกนี้กว้างไกลเท่าไร ก็รู้ดีแต่ใจไม่คิดจะไปที่อื่น อยากอยู่ตรงนี้ เพราะสำหรับฉันไม่ว่าวันใดใดก็เหมือนกัน ฉันรักเธอ ตลอดจะกี่วันเดือนปี ในปฏิทินมีแค่เธอ มองปฏิทินก็เห็นเธอ เพราะฉันรักเธอ รักทุกทุกวัน ในปฏิทินมีแค่เธอ จะวันใดๆไม่สำคัญ เพราะฉันรักเธอ จะวันไหนๆก็เหมือนกัน ได้รักเธอเท่านี้ก็ดีที่สุด ก็เพราะเธอยึดใจฉันไว้ด้วยใจของเธอ และด้วยความรัก เพราะสำหรับฉันไม่ว่าวันใดใดก็เหมือนกัน ฉัน รักเธอตลอดจะกี่วันเดือนปี ในปฏิทินมีแค่เธอ มองปฏิทินก็เห็นเธอ เพราะฉันรักเธอ รักทุกทุกวัน ในปฏิทินมีแค่เธอ จะวันใดๆไม่สำคัญ เพราะฉันรักเธอ จะวันไหนๆก็เหมือนกัน เพราะสำหรับฉันไม่ว่าวันใดใดก็เหมือนกัน ฉัน รักเธอตลอดจะกี่วันเดือนปี ในปฏิทินมีแค่เธอ มองปฏิทินก็เห็นเธอ เพราะฉันรักเธอ รักทุกทุกวัน ในปฏิทินมีแค่เธอ จะวันใดๆไม่สำคัญ เพราะฉันรักเธอ ในปฏิทินมีแค่เธอ มองปฏิทินก็เห็นเธอ ฉันรักเธอ รั
เอาละค่ะมาถึงเรื่องราวในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่ชอบหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของเขาเองนะคะไม่ชอบอยู่นิ่งค่ะ ชอบที่จะศึกษาค้นคว้าและเป็นคนที่ชอบสังเกตอีกด้วยนะคะ ชีวิตของเขาจึงเป็นชีวิตที่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสมอ และเวลาก็ผ่านไปหลายปีค่ะ นะคะแต่ว่าเขามีเพื่อนคนหนึ่งนะคะก็ได้ชักชวนเขาไปเที่ยวที่บ้านของเขา บ้านของเพื่อนคนนี้เนี่ยอยู่คนละประเทศกับเขานะคะแต่ด้วยความที่เขา ไม่เคยไปเที่ยวประเทศเพื่อนของเขาเนี่ยนะคะก็เขาก็อยากจะไปค่ะ แต่สิ่งแรกนะคะที่นะคะเป็นเหตุจูงใจให้เขาไปนั่นก็คือเขาอยากจะเห็นสาวๆ <laughs> นะคะอยากจะเห็นสาวๆประเทศนั้นว่าสวยแค่ไหน สุดท้ายเขาก็รวบรวมเงินมากพอที่จะไปประเทศนั้นได้นะคะเขาก็ได้นัดกับเพื่อน ได้มารับนะคะที่สนามบิน เมื่อถึงเวลานัดหมายเขาก็ได้เดินทางมาถึงประเทศของเพื่อนของเขานะคะ เพื่อนก็ได้พาเขาไปเที่ยวหลายต่อหลายที่ค่ะ ทำให้เขามีความสุขมากนะคะแล้วก็เป็นประเทศที่สวยงามมากที่เคยรู้จักมานะคะ และผู้คนที่อยู่ที่นี่ก็มีน้ำใจหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เขารู้สึกและก็ สัมผัสได้ถึงความรักที่จริงใจ นะคะมีความ สามัคคีกันนะคะในครอบครัว ของเพื่อนของเขานะคะมันเป็นอะไรที่น่าศึกษาและก็น่าค้นคว้า ช่วงระยะเวลา1 เดือนค่ะที่เขาได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวของเพื่อน ทุกวันนะคะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นครอบครัวนี้ก็จะมีการนมัสการพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานเผื่อทุกคนแม้แต่ศัตรูของเขานะคะ แล้วก็ทุกวันอาทิตย์ก็จะไปโบสถ์ไปนมัสการพระเจ้ามีการศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าและ ได้เข้าไปเยี่ยมนะคะคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยในโรงพยาบาลได้อธิษฐานเพื่อเขา และได้เข้าร่วมกันฟื้นฟูไข้ของอนุชนอีกด้วย สิ่งที่ทำให้เขารู้ถึงความรักของพระเจ้านะคะ คือเป็นความรักที่ไม่มีข้อแม้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามหรือที่เรียกกันว่ารักแบบอากาเป้ค่ะ
ฉันพร้อมเสมอ ไปไหนไปกันได้เลย ไม่เคยลังเลไม่มีคิดนาน
ถึงไงก็ถึงกัน ใจมันพร้อมไม่ขออะไรอีก แค่รู้มีเธอเท่านั้นก็ไป
ได้เลยไม่เคยกลัว ออกเดินทางไปกับคนรู้ใจ จะยังไงไม่มีทิ้งกัน ต่อให้ทางมันไกล ฉันไม่เคยหวั่น ถ้าไปกับเธอฉันมั่นใจ ออกเดินทางไปกับคนรู้ใจ ไม่มีวันที่ใครทิ้งใคร จับมือกันเดินไป ไม่ว่าจะยังไง จะเคียงกันไปทุกเส้นทาง ถึงแม้ภูเขา แม่น้ำทะเลแสนไกล จะไกลยังไงไม่เคยนึกกลัว ทิ้งไงก็ทิ้งกัน ใจมันพร้อมไม่ขออะไรอีก แค่รู้มีเธอเท่านั้นก็ไปได้เลยไม่เคยกลัว ออกเดินทางไปกับคนรู้ใจ จะยังไงไม่มีทิ้งกัน ต่อให้ทางมันไกล ฉันไม่เคยหวั่น ถ้าไปกับเธอฉันมั่นใจ ออกเดินทางไปกับคนรู้ใจ ไม่มีวันที่ใครทิ้งใคร จับมือกันเดินไป ไม่ว่าจะยังไง จะเคียงกันไปทุกเส้นทาง ออกเดินทางไปกับคนรู้ใจ ไม่มีวันที่ใครทิ้งใคร จับมือกันเดินไป ไม่ว่าจะยังไง จะเคียงกันไปทุกเส้นทาง จะเคียงกันไปทุกเส้นทาง
นั่นก็เป็นเพลงเพื่อนร่วมเดินทางนะคะหากชีวิตของเรามีใครสักคนหนึ่งร่วมเดินทางกับเราก็คงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะนะคะ คุณผู้ฟังคะเมื่อ เขาได้กลับไปประเทศของเขานะคะ เขาก็จึงตัดสินใจค่ะเปลี่ยนศาสนาเลยนะคะมาเป็น ศาสนาคริสต์ค่ะหลายคนก็มีคำถามว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนศาสนาด้วยเขาก็บอกว่า เขาได้เห็นถึงความรักเห็นถึงความเมตตาเห็นถึงการให้อภัยและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาเห็นถึงความจริงค่ะ เขาตัดสินใจด้วยความเต็มใจนะคะ ยอห์นบทที่6ข้อที่67เขาติดตามพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงรักเรานะคะ และสิ่งที่เขายอมมารับเชื่อก็คือเขาปฏิเสธตัวเองนะคะคือการเอาชนะตัวของเราเอง อย่ายึดตัวของเราเป็นศูนย์กลางนะคะ ให้ยึดพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา กาลาเทียบทที่2ข้อที่20นะคะบอกว่าความบาปต่างๆที่อยู่ในตัวเราเนี่ยให้เราปฏิเสธให้หมดให้พระเยซูนะคะให้พระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา หรือว่ายอห์นบทที่8ข้อที่12ผู้ที่ติดตามพระเจ้าจะไม่เดินในความมืดนะคะแต่ก็จะมีความสว่างแห่งชีวิตนั่นเอง และเขายังได้บอกอีกว่า ศาสนาคริสต์เนี่ยสอนให้เขารู้จักสนใจผู้อื่นรักผู้อื่นนะคะไม่ใช่ว่าสนใจแต่ตัวของเราเอง และเราต้องเป็นท่อพระพรให้กับผู้อื่น ในกิจการบทที่20ข้อที่24นะคะบอกว่าฉะนั้นการที่เราจะติดตามพระเยซูเราต้องโฟกัสค่ะโฟกัสไปที่พระเยซูนะคะ แน่นอนค่ะเมื่อเราเดินแล้วก็ติดตามพระเยซูอย่างสัตย์ซื่อ เราจะได้รับบำเหน็จในการรับใช้พระเจ้านะคะมีทั้งปัจจุบันและก็อนาคต สำหรับบำเหน็จในปัจจุบันนั้นในโคโลสีบทที่3ข้อที่15นะคะบอกว่า เวลาที่เราติดตามพระเยซูเราจะได้รับสันติสุข นะคะเราจะได้รับสันติสุขในมัทธิวบทที่6ข้อที่33พระเจ้าก็จะทรงบอกกับเราว่าให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน แล้วพระองค์ก็จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเรานะคะหรือ โรมบทที่8ข้อที่37เหตุฉะนั้นนะคะ เหตุการณ์ทั้งปวงทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยเราจะมีชัยชนะเมื่อเราติดตามพระเยซูแล้วเราก็จะมีชัยชนะเหลือล้นโดยพระเจ้าได้ให้เราทั้งหลายนะคะสำหรับในอนาคตนั้นมัทธิวบทที่16ข้อที่27เมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมาจะประทานบำเหน็จแก่ทุกคนที่รับใช้ตามการกระทำของตนค่ะ
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รัก พระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมัน รักแท้ใน พระองค์
นั่นก็เป็นเพลงรักวิเศษนะคะไม่มีรักที่ไหนวิเศษเท่ารักของพระเจ้าละล่ะนะคะ คุณฟังเรื่องราวของผู้ชายท่านนี้ที่ได้เล่าให้กับ คุณฟังได้ฟังนะคะเขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของเขานะคะณปัจจุบันค่ะเขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าพระเจ้าทรงอวยพระพรเขาทุกเรื่องเลยนะคะแม้จะมีปัญหาผ่านเข้ามาแต่ปัญหานะคะปัญหาของเขานั้นเขาบอกว่า เป็นปัญหาที่เล็กน้อยมากนะคะเมื่อเทียบกับปัญหาของคนอื่น คุณผู้ฟังกันหลายครั้งนะคะในชีวิตของเราเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะในทางที่ดีขึ้น บางครั้ง ต้องการใครสักคนหนึ่งร่วมเดินทางกับเรานะคะหลายคนก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี หรือว่าจะปรึกษาใครดีนะคะแล้วต้องทำอย่างไรบ้าง ที่นี่ค่ะเรายินดีและก็พร้อมที่จะให้คำตอบกับคุณนะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษากับทีมงานของเรานะคะสื่อมวลชนเสียงสันติของเราได้ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ053-260-627 นะคะในช่วงเวลา 9:00 น.ถึง 16:00 น.ค่ะ หรือว่าคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะศึกษาเรื่องราวพระคำของพระเจ้านะคะคุณก็สามารถที่จะเขียนชื่อที่อยู่นะคะส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปน131ปนจเชียงใหม่นะคะรหัสไปรษณีย์50000เราก็ จะจัดส่งบทเรียนทางไปรษณีย์ให้กับคุณนะคะโดยคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ขอแนะนำสำหรับคุณฟังที่ชอบวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะแนะนำเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่ www.voiceofpeace.org ค่ะหรือว่าคุณสามารถที่จะส่งอีเมลติดต่อมายังรายการทีมงานรายการด้วยรักของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่ vopprogram@gmail.com ค่ะเวลาสำหรับรายการด้วยรักหมดแล้วค่ะขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดในชีวิตของคุณด้วยขอพระเจ้าทรงอวยพรสวัสดีค่ะ
พระเจ้าทรงรักโลกรักทุกคน
รักฉันรักเธอ เธอรักฉัน รักมากมาย รักมากมาย
ก็เลยประทานพระเยซูคือพระองค์เอง มารับโทษบาปแทนเราทุกๆคน ไม่ให้พินาศ เพราะความผิดบาปแต่มีชีวิตที่ได้อิ่มเอมชั่วนิรันดร์ แค่เราเชื่อพระเยซู เราต่างทำเรื่องบาปกันทุกคน
รู้ว่าไม่ดีก็ไม่ทำ รู้ว่าดีก็ไม่ทำ
เลยทำให้เราไม่อยู่ในทางของพระเจ้า และโทษความบาปคือเราจะต้องตาย แต่พระองค์ทรง รักเรามากมายหยิบยื่นของขวัญล้ำค่าคือชีวิตนิรันดร์ ให้เราเชื่อพระเยซู พระองค์คือทางนั้น และคือทางเดียว คือทางแห่งสันติสุขที่เราใฝ่หา พระองค์คือความรัก ที่เราซาบซึ้งว่า นี้ พระองค์คือชีวิต ที่ดีเกินใคร คือความจริงแท้ที่สุดที่เราใฝ่หา พระองค์คือความหมายและความกรุณา เราสำนึกในพระคุณเสมอ ว่าเพราะพระองค์ พระองค์คือทางนั้น และคือทางเดียว คือทางแห่งสันติสุขที่เราใฝ่หา พระองค์คือความรัก ที่เราซาบซึ้งว่า ไม่มีแล้วรักใดๆยิ่งใหญ่กว่านี้ พระองค์คือชีวิต ที่ดีเกินใคร ชีวิตที่ดีเกินใคร ความจริงแท้ที่สุดที่เราใฝ่หา ที่หาไม่ได้จากที่ไหน และความกรุณา เราสำนึกในพระคุณเสมอ No, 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 no. ว่าเพราะพระองค์ เราสำนึกในพระองค์ว่าเรา ได้รับพระคุณ
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอก แค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติ เธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000โทรศัพท์260627 260627ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย